ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องครับ พี่น้องครับ ตามรูปแบบแนวทาง พ่ออนันต์ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับรูปแบบแนวทางพ่ออนันต์งวดที่ผ่านมา มาเข้าช่วงชุดต่องวดครับแล้วก็ชุดเดียวจบม้วนเดียวจบเลยพี่น้อง FC ตั้งแต่ชุดต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายก็บ่ได้มา นี่ครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของพ่ออนันต์ งวดที่ผ่านมา ให้มา770 70 60 เข้าเต็มๆครับพี่น้อง FC เพราะว่าเลขไม่หลายตัวด้วยงวดที่ผ่านมา ชุดเดียวจบพี่น้องม้วนเดียวจบเลยงวดที่ผ่านมาแอดมาเอ็ดเอง รูปแบบแนวทางวันนี้ มาลุ้นกัน รูปแบบแนวทางของพ่ออนันต์ งวดวันที่1 16 กันยา2567ครับพี่น้องอันนี้เป็นงวดวันที่1กันยางวดที่ผ่านมารูปแบบแนวทาง เข้าเต็มๆครับ สำหรับใน FC พ่ออนันต์เก็บถามหาหลายเช่นกันครับพี่น้อง FC มื้อนี้ก็เลย ได้เดินทางมาครับพี่น้อง FC สิได้เว้าได้จากับพ่ออนันต์เพิ่นเบิ่งว่า รูปแบบแนวทางชุดต่องวดเพิ่นได้มาไปฝันไป หรือว่าปู่ องค์ดำมาบอกไปจังซี่นะพี่น้อง ปู่ดำมาบอกเพิ่นไปจังซี่นะ เรียนพิจารณาจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ย
แต่ได้ยังรถ ท่านหลวงเจ้าของแล้ว
ฮะ เข้าทะเบียนรถเต็มๆเลยพี่น้องทะเบียนรถเพิ่น
เปลี่ยนรถ ลงตัวนึง
ฮะ
รถลงตัวนึง
ทะเบียนรถเพิ่นพี่น้อง ทะเบียนรถคันนี้แล้วก็ปล่อยรอบเดียวจบเลยเนาะ
แค่เดียวเนี่ยพอเอาไว้โทรมาว่าเปลี่ยน มาเปลี่ยนมาอีกอยู่
จบแล้วก็บ่มา
บ้านนี้ บ่ได้มาบ่ได้มาจักคน เลยแล้วเลย
กินเต็ม รอบเดียวจบพี่น้อง
เขาเจ้าเป็นเขาเจ้าก็ถืออยู่นะ
ฮะ
เขาเจ้าเป็นก็ถืออยู่ พวกอยู่
ครับ
พวกอยู่ใกล้ๆเขาเจ้าก็ถาม คือบ่ขึ้นบ่ลงก็บ่จังแล้วเลข มันขึ้นลงตัวหนึงขึ้นตัวหนึงลงตัวหนึง
60พี่น้อง70 60นี่พี่น้องชุดงวดที่ผ่านมาแกเองก็ได้ให้เบิ่งเลยล่ะ เดี๋ยวบ่หลายตัว คอรออยู่ โอ้ นี่พี่น้อง
งวดเดียวเนี่ยแต่งวดมาแลกมันบ่นี่
เออเท่าเดียวแหละนี่
ก็พอแหลมามานำกันสองคนกับพ่อไหวเนาะ
แม่นแม่นนี่แหละพี่น้อง FC ตัวเดียวโคโลนี่แหละ แล้วก็บ่ได้มาโค้งสุดท้ายก็บ่ได้มา ปล่อยรอบเดียวจบเลยนะพี่น้องเข้าเต็มๆเลยบัดนี้ โอ้ บัดนี้มาตามงวดวันที่16ได้บัดนี้พี่น้อง ลุ้นวันที่16 ว่าเพิ่นได้มาตัวไหนสิเนี่ย ฝันบ่พ่อ ปู่มาบอกไป
โอ้ฝันงวดเบิ่งหนึงนี่ฝันว่าเขาเอาทองมาใส่มือให้พุ่นเด้ใส่นิ้วให้
เออ
แหวนสองวงแต่ว่ามาสิได้เงินหรือสิเสียเงินว่าซั่น มันสิเข้าบ่เข้าเลยว่าซั่นเอาแหวนเงินมา
เออ
แต่เช้าๆดอกมาสวมเข้านิ้วนี้
เออ
แหวนทองน่ะเหลี่ยมม้อยเหลี่ยมงามมาใส่นิ้วนางนี้
เออ
มาตีจั่งใดน้อว่าซั่น แหวนนี่ว่าซั่น
เอาแหวนมาใส่ซุปใส่นิ้ว
สวมใส่นิ้ว
อืม สองวง
สองวงแต่วงเงินนั่นเป็นเสาๆบ่ใส บ่งามปานใด
มี
แต่ว่าตัวทองนี่โอ้ยเหลี่ยมยุบๆ
เดี๋ยวทั้งเงินเดี๋ยวทั้งทอง
ตัวนี้มันสุบให้แล้วก็ล่างๆดอกแต่ว่าตัวทองคำ
เออ ทองคำน่ะเหลือบยาบๆเลย
เหลี่ยมยับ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 
อืม บัดนี้
แบบใดน้อว่า
ปู่มาบอกไปบัดนี้พ่องวดนี้
งวดนี้น่ะ
เออ
ก็ฝันเมื่อคืนนี่ฝัน
ฝันว่าไงวะ
ก็บ่มั่นใจครับ
เออ
แค่ฝัน
นี่แหละตัวบ่มั่นใจเลยล่ะพี่น้องเขาดีดี ว่าบางหันกับ
บ่ มั่นใจปานใดแต่ว่า
ว่าบางหันเราก็บ่มั่นใจ
หั้นคะนิ่ง
เออ
บ่มั่นใจแต่คะนิ่ง
บ่มั่นใจ
งวดนี้ก็บ่หนีไกลเดะเลข บ่หนีไกลหม้องเก่า
เออ แม่นอีหลีอ่ะ
เลขงวดนี้ เลขสามตัวก็562
เออ ว่าอะไรพี่น้อง
มื้อคืนนี้มาฝันว่าได้กำเงิน
เออ
กำเงินเป็นปึกบักใหญ่เลย ประมาณ 6 ทุ่มตี 1นี่ล่ะฝันเอ้ยเงินมาแต่ไสกะด้อกะเดี้ยเป็นตับมากำเต็มมือเลย
เออ
กำแล้วย้านเขามาญาดจักสิเอาไว้ไส
ขึ้นอ่ะ
คืนแต่เงินลอยๆ
ปาด
อันนี้ฝันตัวนี้ฝันตั้งแต่ ต่องวด
56 562นี่เจ้าจังหวัด
ครับ
อืม
บาดนี้เมื่อคืนมาฝันว่าได้กำเงิน เงินเนี่ยเขาเฮ็ดเป็นแหนบแม่นบ่
ครับ
เฮ็ดเป็นแหนบเอายางรัดแล้วบาดนี้ เขาม้วนม้วนเขามาใส่มือให้กำปึ๊บเลยครั้งนี้ก็กำ
อืม
ตีจั่งใดเนาะบาด กำเงิน
เออ
กำมัน
เออ
เงินมันก็เงินใบร้อย
อืม
เอาเป็นเงินแต่ว่าผมก็ตีจักสิตีจั่งใดแต่ว่าผู้ใดตีได้ตีเอา
เงินเป็นกำเลยเขามัด
เงิน มัดหนึ่งเป็นกำเลยเขาเจ้าม้วนก็ยังเฮาพันยาสูบ
เออเออเออ
มักใส่มือให้กำปึ๊บเลยเต็มมืออาญะเลย
โอ้
ส่วนที่เหลือมาข้างนี้แต่บ่หลายข้าง
อืม
ครึ่งต่อครึ่ง กำไว้จักใส่เดียวหน้าเดียวหลังญาติคนมาญาติ
เออ
จักสิไว้ใส่โอ้ไว้ใส่โอ้บาดเดียว กำลังสิเมียนเงินกำลังสิเสียเงินเมียจ่อย
อืม
เอา
คือว่าได้กำเงินแล้ว
ได้แล้วได้กำแล้วเงิน
เอาเรียบพี่น้อง
ทั้งกำ แต่ว่าผมจักสิตีไปยังไงเงิน เงินกับพระเจ้าแผ่นดินก็
เก้า
เก้าอยู่แต่ว่า เป็นเงินของรัชกาลที่10
โอ้
เป็นผู้นี้เป็นผู้นางเงิน
อ่า
บ่แม่นพ่อนางเงิน
เออเออ
นี่แหละผมก็เลยว่าสิตีตัวใดไปจังไดว่าซั่นเอาผู้ใด
ตีเป็น
ตีเป็นตีเอา
ตีซอยกัน
ตีซอยกัน
พี่น้อง FC เพราะว่า ชุดนี้ตัดเอาได้พี่น้องได้ชุดนี้ตัดพี่น้อง FC ตัดออกมาจะเป็น50 52 62
นี่ตีบ่เป็นผม ตียังว่าไหนว่าสิเอาตัวใดมาใส่ตัวใด
56
อันนี้ มายังพันนี่ว่าจั่งใดคือยังเมียกวนไว้แท้ว่าซั่น
อืม กำเงินเหรอติ
กำแล้วกำเงิน
แต่จะฝันตัวนี้มากละมาเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่ากำเงิน
มาเมื่อคืนนี่มากำเงินยังว่าเขาเอาเงินมาให้ยังว่า
โอ้
กำเงินมีแต่เงินใบร้อยแดงจึ้งเครื่องอยู่ เอายางฮัดไว้แล้วเขาเจ้าเลยม้วนบาดนี้ม้วนแล้วมาใส่มือให้กำจนมือยะจังซี่ล่ะ
อืม
ทางนี้เพิ่นบ่หลายกำพอดี
อืม
แต่ว่าเงินส่วนหน่อยทางนี้แต่ว่าทางนี้เต็มเลย กำแล้วเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลี้ยวไปเลี้ยวมาผู้ใดน้อยเดี๋ยวไว้ใส่น้อผมสิบ่มาหยาดบ่น้อ <laughs> ซั่นว่าได้ความฝัน
อืม
ก็เลยเอ้า หาบ่อนเสี่ยงอยู่หาบ่อนเมียนอยู่
อืม
เมียจ่อยบัดนี้โอ้
อ
จังได๋น้อืบาดนี้วะ
ม
ฝันว่าเงินมาได้กำเงินมันสิบ่ได้อยู่บ่ว่าซั่น
สิว่าแม่นบ่พี่น้อง FC เพราะว่าของพ่อเพิ่นบ่หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
เงินนี่มัน ก็มีเท่านั้นให้เพิ่นตีเอาตัวนี้น่ะ
อืม ตัวนี้พี่น้องตีเอาแล้วว่า
คือฝันว่าจั่งซั้น บ่ตีให้
สิเป็น52 62 56สามตัวแขนๆพี่น้อง FC ครึ่งวัดมาหันละ562เอาจ่อๆกินเนื้อๆเน้นๆนี่ล่ะพี่น้อง FC ครึ่งวัดมาหันนี่
ล่างอย่างเดียว
ฮะ
84เด้อ
84
เน้นที่สุด
ไอ้ยะ
84
พี่น้อง
วงกลมเลย สามตัวกันคือกัน สามตัวเทิงแต่ว่าอันตัวฟันนี่เพิ่นตีเอาโลด เพิ่นมักให้เพิ่นตีเอาเลย
นี่ แต่แฟนเพลงเรื่องพี่น้องรอบนี้
ล่างอย่างเดียว
อืม
84
อ่ะเพราะนั่นถือไว้ให้พี่น้อง FC ตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องปะตรงใจพ่อปะ นี่พี่น้อง FC รูปแบบแนวทางเดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ พ่อนั่นครับพี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้ครับพี่น้อง 562บ่พ่อ
แม่น
ตัวนี้บ่ชัดปานใดเด้อ สิย้ำอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอฟซี มันจั่งใดดอก กล้องก็ได้ พี่น้องเอฟซี มี 562 52 62 56 แขนเป็นแขน เม็ดเดียวแขนโคโลแล้วพี่น้อง 84 เน้นเป็นเน้นสารวัตร คุณพ่อพอดีเน้นแล้วมันมักเป็นเด้พี่น้อง ถ้าเราได้เน้นเนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องเอฟซี หาโชคหาหมานคุณพ่อ พ่ออันนั้น
ช่วงนี้ตีเอารถเลขฝัน
เออ เลขฝันนี่ติ
แต่คิดว่ามันก็สิมานำกันอยู่ จักสิมันตัวใด
เออ
แต่ว่าตัวนี้
แขนเป็นแขน
ล่างอย่างเดียว บ่ต้องกลับ
ไอ้ยะ
บ่ต้องขึ้น บ่ต้องลง
ไอ้ยะ
ตัวเดียวตรงๆ เลย
เออ
หรืออยากกลับก็แล้วแต่ ว่าคันย้านตับแตก
<laughs>
แต่เก่าซื้อเลขบ่กลับมันตับแตกเลย
เออ
ต้องกลับ
เออ อ่ะ ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง แนวทางพ่ออนันต์ วันนี้ให้มาชุดสามตัว 562 แล้วก็ล่าง วงกลมแขนๆ เลยเม็ดเดียวโคโลเลย 84 ครับพี่น้องเอฟซี หาโชคหาหมานอีกเนาะพ่อเนาะ ช่วงนี้กำลังเดินดีพี่น้อง กำลังเดินดี ให้งวดว่างหัน 60 70 ออก 60 พี่น้องเอฟซี ถ้ามันออกมาสามตัว 70 อีก เห็นทั้งบนทั้งล่างเนาะ
770 นี่ เด็กเตี้ย
อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณพ่ออนันต์ครับพี่น้องครับ อ่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่าน นี่คือรูปแบบแนวทางพ่ออนันต์ครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน รูปแบบแนวทางสิมี 562 แอดเองตัดมาจากตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ชุดนี้เด้อ ตัดออกมา ตัดออกมาก็จะเป็น 52 62 56 ส่วนตัวนี้เน้นเป็นเน้นพี่น้องเอฟซี ล่างกันบน เอาหนักๆ ล่างไว้ก่อนแล้ววะ 84 หาโชคหาหมานสนุกว่าแล้ววะ ฝากไว้เป็นแนวทางคืองวดว่างหันนี่ มารอบเดียวจบ ม้วนเดียวจบ พี่น้องเอฟซี แตกดังตามโลด 60 งวดว่างหันเพิ่นให้ 70 60 ออกที่ 60 ครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะ โชคหมานร่ำรวย เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ